รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can Say รายการที่ทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรอยู่ที่ไหน เรามาเรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษแบบสนุกสนานและนำไปใช้ง่ายๆ โดยไม่ต้องซีเรียสกับหลักไวยากรณ์เลยนะฮะ วันนี้นอกจากอยู่กับผมตูนวรัตน์แล้ว อยู่กับวิทยากรของเราด้วยน้องอิงกี้นั่นเอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่ตั
สวัสดีอิงกี้คร
ู
บเอาละฮะวันนี้
น เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกเช่นเคยแล้วก็มีเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาแนะนำกันดีเรื่องของอาชีพ
อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มรายการกัน อยากจะย้ำกับคุณผู้ชมไว้สักนิดนึงว่า
ครับ
เวลาเราฝึกภาษาอังกฤษนะคะ อย่าไปสนไวยากรณ์ อย่าไปสนหลักอะไรทั้งสิ้น ขั้นแรกหัวใจของการสื่อสารก็คือเราต้องกล้าสื่อสารนะคะ
อันนี้สำคัญมาก
อ่ะฝึกไปพูดไป รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ลองดู
ไม่ผิด
ไม่ผิดใช่
ผิดก็เอาใหม่
ใช
ไม่ใช่เรื่องแปลก
่
เพราะว่ามันไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเราแต่กำเนิดเราต้องอาศัยการเรียนรู้ลองผิดลองถูกและเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันไปในรายการ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษก็มาเรียนรู้จากอิงกี้ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเหมือนกันนะฮะ
อิงกี้ก็มาเรียนรู้จากพี่ตูนเหมือนกันค่ะ
แล้วใครจะสอนใครอะทีนี้
อ้าวนั่นน่ะสิ
ไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวมาเรามาเรียนรู้เรื่องของปัจจัย 4 กันวันนี้
เดี๋ยวนะคะ เราจะมาเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์หรืออะไรกันคะวันนี้
ไม่ปัจจัย 4 เนี่ยเราก็มีภาษาอังกฤษมาเป็นส่วนประกอบ
อืมยังไงคะ
ปัจจัย 4 เรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดเลยก็คือเรื่องของอาหารการกินครับผม
พูดแล้วหิวเลยพี่ตูน
เดี๋ยวนะที่มาถ่ายนี่เพิ่งกินข้าววันไปนะ
<laughs> เอาเหรอ
<laughs> หิวอีกแล้วเหรอ
ลืมลืมลืม
อาหารการกินเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยคนต่างชาติมาจากที่ไหนต้องกินทุกคนทั่วใช่
ค่ะ หิวเหมือนกันถูกต้อง
ทุกคนต้องท้องหิวถึงจะเดินหน้าได้นะฮะกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามีเหตุการณ์จำลองมาฝากดูกันว่าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารต้องเจอกับสถานการณ์แบบไหนและใช้ภาษาอังกฤษยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ไปเร็ว จะได้ฝึกภาษาไปด้วย พูดพูดไปเถอะ ผิดไม่เป็นไร ร้านเราเอง
ก็ได้ Hello Mister กินอะไรดี Eat anything good?
Yes, Thai food is good. I love Thai food. I'd like sometime very spicy.
แหมรู้ดีซะด้วยว่าอาหารไทยเผ็ด Yes, Thai food sometimes very spicy แต่ sometimes not spicy นะคะ What food you want?
Thai sometime very spicy.
รู้แล้วว่าอาหารไทย sometimes spicy แต่ยูว่าจะกินอะไรดี เจ๊เจ๊มาช่วยหน่อยสิ ฝรั่งคนนี้เขาเป็นอะไรกับอาหารไทยเผ็ดๆมากไหมเนี่ย
อะไรของเธอเนี่ย Hello, what do you want?
Thai sometime very spicy.
Sometime อ๋อ ส้มตำแมนบอ
Yes, Thai sometime very, very spicy.
อ๋อเขาสั่งส้มตำ Sorry, no have ส้มตำ
Oh, well, what is your special?
แหมพูดยาก ไอทำอร่อยหมดแหละ Do you like spicy food? You want ต้มยำกุ้ง You know, spicy and sour soup with shrimp?
Oh, okay. Love it. Ah, water, water. This soup is way too spicy.
อ้าว ก็เห็นบอกชอบ very spicy เดี๋ยวไปทำมาให้ใหม่นะ
Delicious. May I have the bill, please?
เจ๊เช็คบิล
72 บาท
Wow, the food is great and the price is very reasonable. Here, keep the change.
Thank you very much.
Thank you very much.
เชื่อว่าพี่ๆทำร้านอาหารหลายคนหรือว่าพี่ๆน้องๆพนักงานเสิร์ฟชอบประโยคนี้แน่นอนนะฮะ
ประโยคไหนคะ
Keep the change
Keep the change.
อ่ะเดี๋ยวอธิบายอีกที
Keep the change นะคะ change ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะแต่หมายถึงเงินทอนค่ะ
อืม
Keep the change ให้เก็บเงินทอนไป
ไม่ได้เกี่ยวกับรักษาการเปลี่ยนแปลง
ไม่ ในที่นี้นะคะ ถ้าใช้กับร้านอาหารอะไรแบบนี้ เราจะหมายถึงว่าให้เก็บเงินทอนไป
ก็คือให้ทิปส์นั่นเอง
ใช่ ก็คือไม่ต้องทอนนั่นเองไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
อืม ซึ่งทิปส์เนี่ยมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไหมในหลายๆประเทศโดยเฉพาะทางยุโรปทางอเมริกาอย่างนี้
ใช่แล้ว ค่ะ ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน
ครับ
อย่างในประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นธรรมเนียมว่าคุณควรจะทิปกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็
10%นี่คือเป็นอย่างน้อยแล้วแต่แบบพอใจมากพอใจน้อย
10% ใช่ ใช่ ถ้าให้น้อยเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่พอใจหรือเปล่า
เขาจะทำอะไรเราไหมหรือเขาก็แค่เหวี่ยงเหวี่ยงค้อนๆ
เขาก็อาจจะเสียใจ
อ๋อบริการขนาดนี้ทำไมให้แค่นี้เอง
นิดนึง ใช่อ๋อไม่เห็นถึงความพยายามของเราหรอ อะไรอย่างเงี้ย
แต่บางประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่รับทิป
ค่ะ เคยไหมคะพี่ตูน
เคยไปเที่ยวครั้งแรกเลยเมื่อกี้เพิ่งเล่าให้น้องฟังหลังใหม่ผมไปผมก็โหเขาบริการแบบสุดหัวใจอ่ะ
ค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่า
เราก็ ให้แบบให้เป็นเหรียญด้วยนะ แล้วก็ออกมาจากร้านก็วิ่งตามมาคืน no tip no tip พูดภาษาญี่ปุ่นนะไม่เอาทิป
<laughs> ไม่เอาทิปนะคะ
เขาถือว่าอันนี้จะเป็นการแบบดูหมิ่นเขาว่าเขาตั้งใจจริงๆ ไม่ได้หวังเงิน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องการบ้านเราก็ต้องการ
ใช่ ก็บางร้านเขาจะมีกล่องอยู่หน้าร้านเลยนะสามารถแบบหยอดได้ทิปได้พนักงาน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราประทับใจ
ก็จะเป็นแบบทิปรวมแล้วเขาก็จะไปแชร์กันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ เรากลับมาที่ เมื่อกี้
บทเรียนของเราจากละครเมื่อสักครู่นี้
ใช่ เมื่อกี้เปิดมา โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
Eat anything good
<laughs>
Hello Mister. กินอะไรดี Eat anything good?
Eat anything good เนี่ยใช้ได้ไหมยังไง
ถ้าเกิดว่าเรา translate ในเว็บเนี่ย
อืม
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
อืม
Eat anything good eat แปลว่าอะไรคะ
กินอะไร
anything
ดี
อ่า
เออ
<laughs> eat anything good กินอะไรดี
กินอะไรดี ซึ่งผิด
เราไม่ใช้ค่ะ ฝรั่งฟังก็จะงงมาก
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้มานั่งแปลทีละคำแบบเรา
ตรงตัวแบบนั้น
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีนี้ เวลาเราอยากจะถามว่ากินอะไรดี
ครับ
ให้เราถามว่า What would you like to eat
อ๋อมี
หรือว่า
ครับ
What would you like to order
อ
นะคะอยากจะสั่งอะไร
ืม
อยากจะกินอะไร หรือว่า What do you want to eat
ก็คือสั้นๆ ง่ายๆได้เลย แล้ว what do you want เฉยๆได้ไหม
ใช่ ค่ะ
หรือมันจะดูแบบห้วนเกินไป
What do you want ก็คือต้องการอะไรอ่ะ
อ๋อ ดูไม่สุภาพ
อ่า
ถ้ามี would หรือว่าเน้นว่า to eat ก็จะเพิ่มเฉพาะเจาะจงมากขึ้นว่าอยากจะกินอะไร
ใช่ ใช่เหมือนแบบว่าต้องการอะไรอะ
ครับ
ต้องการจะกินอะไร อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คือในเรื่องเมื่อสักครู่ที่ชมไปเนี่ยเป็นการสั่งส้มตำ
Hello, what do you want?
Thai sometime very spicy.
Sometime อ๋อส้มตำแม่นบ่
Yes, Thai somtam very, very spicy.
อ๋อเขาสั่งส้มตำ Sorry, no have ส้มตำ
คือกว่าจะรู้เรื่องกันเนี่ยก็ไม่มีส้มตำ
ใช่
ไม่มีนี่ใช้ no have ถูกไหม
Don't have, we don't have.
จะไม่ใช่แบบตรงตัวว่าไม่มีนะ
ไม่มี no have ไม่ได้นะคะ
และ have no อ่ะ
Have no, have no ได้แต่ต้องมีอะไรต่อด้วย
we have no ส้มตำอย่างนี้ได้ไหม
We don't have
อ๋อ ต้องมี don't เพิ่มมา
ดีกว่าค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เขาเถียงกันอยู่นานมาก Sometimes, sometimes.
What food you want?
Thai sometime very spicy.
รู้แล้วว่าอาหารไทย sometimes spicy แต่ยูว่าจะกินอะไรดี
Sometimes
อ๋อ มันแปลได้นะ
ฟังเป็นอะไรคะ
sometimes ก็แบบว่าบางครั้งก็ได้
หรือถ้าอยากจะให้ชัดไปเลยก็ I want papaya salad
อ๋อเออเนอะ
อ่า
เออเราเรียกทับศัพท์จนลืมเลยว่ามีคำแปลเหมือนกันว่า
ใช่
papaya salad นะฮะ
เป็นสลัดมะละกอนะคะ
ครับ
ใช่แล้ว
ทีนี้ เมื่อกี้มันมีเรื่อง what is your special
ค่ะ
ต้องการอะไรเป็นพิเศษไหม
Well, what is your special?
คำนี้ใช้ได้ไหมหรือถ้าไม่ได้มันมีประโยคอื่นอีกไหมครับ
จริงๆคำว่า what is your special หรือ what are your specials today อันนี้เนี่ยในร้านอาหารบางร้านเนี่ยเขาจะมีการทำเมนูพิเศษประจำวัน
อ๋อ
นะคะ เช่นวันจันทร์เขาจะเสิร์ฟจานนี้เป็นพิเศษอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หรือถ้าเราคิดไม่ออกจริงๆว่าจะทานอะไรเราอาจจะถามเขาว่า What would you recommend หรือว่า do you have any recommendations นะคะ
อื
มีอาหารแนะนำหรือเปล่า
ม อ๋อเขาก็จะแนะนำว่าอาจจะเป็นเมนูพิเศษหรือเมนูประจำวันอย่างที่น้องบอกก็ได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้มันมีการชิมอาหาร
Ah! Water, water! This soup is way too spicy.
กินเข้าไปนิดนึงโอ้โหเผ็ดมากเลยมันมีคำว่า way too spicy นี่คืออะไรฮะ
อืม Way too spicy นี่คือแบบว่า อันนี้มันเผ็ดมากเกินไป
ทำไมไม่ใช้แบบ very
Very ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ way too spicy very เนี่ยคือเผ็ดมาก
อืม
แต่
อืม
too spicy คือเผ็ดเกินกว่าที่เราจะรับไหว
อ๋อเหมือน too much
ใช่ เกินไป
มากเกินไป อืม
เกินกว่าที่เราจะทนได้
ก็เอาไปปรับแก้รสชาติให้รับประทานได้นะฮะอ่ะพอรับประทานเสร็จเรียบร้อยแน่นอนต้องเรียกเก็บเงิน
ค่ะ
Delicious. May I have the bill, please?
เรียกเก็บเงินในที่นี้เนี่ยมันมีกี่รูปประโยคแบบสามารถใช้งานได้ครับ
อ่า ปกติคนไทยต้องเรียกอะไรคะ
โอ้คนไทยเลยน้องเช็คบิล
อ่า
อืม
อันเนี้ยไม่ถูกตามหลักของการพูดภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่ามีคำศัพท์อยู่ทั้งคำว่า
อืม
check แล้วก็คำว่า bill ค่ะ ทั้งสองคำนี้สามารถใช้ได้ทั้งคู่เลย แต่ไม่ใช้ร่วมกันพร้อมกัน
อ๋อจริงๆต้องใช้ต่างกัน
ใช่ค่ะ เราอาจจะเรียกว่า hey excuse me check please หรือว่า excuse me bill please
คือ check please หรือ bill please อย่างใดอย่างหนึ่งใช้ได้เหมือนกันแต่เราจะไม่เช็ค
ค่ะ
bill please
ใช่ เพราะว่าในภาษาอังกฤษก็จะมีจากหลายประเทศ ในอังกฤษเนี่ยคำว่าเขาจะใช้คำว่า bill แต่ถ้าในอเมริกาเขาจะใช้คำว่า check เพราะว่าคำว่า bill เนี่ยแปลว่าธนบัตร
อืม
ค่ะสองประเทศใช้แตกต่างกัน เราอาจจะพูดว่า Can I have the bill please หรือว่า Can I have the check please
อืมเพราะว่าเมื่อก่อนก็อาจจะมีแบบการจ่ายเป็นเช็คเงินสด
ก็ได้ ค่ะ
ในช่วงยุคสมัยหนึ่งนะฮะก็เลยเลือกใช้ได้คนละรูปแบบแต่เดี๋ยวนี้ก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเช็คบิลนี่ไปใช้ต่างประเทศฝรั่งอาจจะฟังไม่เข้าใจ
อืม ฟังไม่เข้าใจต้องเลือกว่าจะเอา check หรือว่าจะเอา bill ค่ะ
อืมก็เลือกใช้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมีอะไรเสริมไหมฮะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดู เพราะว่าเชื่อว่าจริง ๆ เรื่องอาหารการกินนี่มีความเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอนค่ะ
เอาล่ะสุดท้ายนี้ก่อนจะหมดเวลาบทเรียนเรื่องของภาษาอังกฤษในร้านอาหารเนี่ยมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
อยากจะฝากเพิ่มเติมไว้อีกหนึ่งคำนะคะคำว่า take away นะคะ I would like to order take away แปลว่าฉันขอสั่งกลับบ้านหน่อยค่ะ I would like to order take away แปลว่าฉันขอสั่งกลับบ้านหน่อยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นศัพท์อีกคำที่หลาย ๆ คนน่าจะได้ใช้กัน
บางกรณีเนี่ยเราได้ยินคำว่า take out ใช้แทนกันได้ไหม
ใช้ take away ดีกว่าค่ะ
จะสุภาพ กว่า
take out นี่อาจจะเป็นความเคยชินของคนไทย
อ๋อ
แต่ว่าจริง ๆ ต้องใช้ว่า take away
โอเค เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ใช้ให้ถูกต้องสั่งกลับบ้านคือ take away นะฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็คือบทเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารนะครับ ใครที่มีธุรกิจหรือแม้แต่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะฮะ ได้ใช้แน่นอนกับบทเรียนจากน้องอิงกี้วันนี้ ขอบคุณอิงกี้มาก ๆ เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากชมรายการของเราย้อนหลังคลิกไปได้เลยครับ นี่ขึ้นหน้าจอให้แล้ว www.etvthai.tv วันนี้ผมตูนวรัตน์และน้องอิงกี้ลาไปพร้อมกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กินอะไรดีอ่ะพี่ตูน
เออหิวอีกแล้วเนี่ย
ไปไหม